เนี่ยเขาเนี่ยถ้ามาอยู่กับผมเนี่ยนะงานก็ไม่ต้องทำบ้านก็ไม่ต้องเช่า
เฮ้ย เฮ้ย
ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ
เฮ้ย
ดูดิเราสองคนจะเอาอะไรแดกกันอดตายแม่งเลย
<laughs>
พี่อยากจะกินกลืนเจอทั้งตัวเลยแล้วเดี๋ยวมาขย้อนออกที่ห้อง
อันนี้คือเพลงอะไรครับเนี่ย
เพลงโอ้ยโอ้ย เวอร์ชั่นเฮียไม้ ก็เลยอย่างชอบเลย
คนเรานี่สามารถมีแฟนได้กี่คนครับใช่ไหม
ของดี แฟนนี่น่าจะเป็น infinity ไม่จำกัด
กิ๊ก
กิ๊กนี่ก็ไม่จำกัดเหมือนกัน
นั่นกิ๊กจะเลี้ยงไหวครับ
โอ้ เรื่องเลี้ยงนี่ไม่ต้องพูดถึง
โอ้โหล่าล่าสุดเป็นไง
หากินกันเอง เรื่องเนี่ยเขาเนี่ยถ้ามาอยู่กับผมเนี่ยนะงานก็ไม่ต้องทำบ้านก็ไม่ต้องเช่า
เฮ้ย เฮ้ย
ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ
เฮ้ย
ดูดิเราสองคนจะเอาอะไรแดกกันอดตายแม่งเลย
<laughs> ผมไม่เคยได้ยินแต่ว่าเราจะทำตามสัญญานะ
อ่ะฮะฮะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ ต้องเป็นคนดีก่อนค่านิยมดีๆต้องมีในหัวใจ
อ๋อ เฮ้ย
ขอเวลาอีกไม่นานนะทุกคน แล้วตี๋หิ้วที่งดงามจะคืนกลับมา
เฮ้ยอันนี้คือเพลงตี๋หิ้วล่าสุดปะ
ใช่ใช่ใช่
ไหนลองร้องให้ฟังสักนิดนึง
เราจะทำตามสัญญา ขอลาอีกไม่นาน แล้วตี๋หิ้วที่งดงามจะคืนกลับมา
เฮ้ยอันนี้อัลบั้มล่าสุดเหรอเนี่ย
เราจะอยู่ทองหล่อตรง ขอให้เธอจงไว้ ขายยา ตี๋หิ้วจะโตในไม่ช้า ขอคืนไทเทห้าเม็ด ประชาชน อ่ะเป็นไง
เฮ้ย นี่รู้ได้ไงอ่ะว่าเพลงตี๋หิ้วเพลงล่าสุดก็คือเพลงนี้อ่ะ
แน่นอน อ่ะโถผมนี่
เฮ้ยใช่ไหมคือคนร้องเหรอเนี่ย
ตาสายสปอย อ่ะแน่นอน
อันนี้คือถ้าปกตินักร้องแล้วมันจะมี เอ เค เอ นี่ เอ เค เอ อะไรอ่ะ
เอ เค เอ ไม้แปดแปด
เฮ้ย เหี้ยของจริง
ไม้กินผัก เอ เค เอ ไม้กินผัก
อ๋อไม่กินผักนะอันนี้อันนี้คนคนต่างประเทศปะเด็
ใช่ไม้กินผัก ใช่แล้วผมกลับมาจากเกาหลีเหนือได้ประมาณห้าหกวันแล้ว
โอ้โห เฮ้ยนี่คนเกาหลีเหนือเหรอ
ผมคนเกาหลีเหนือเจ้า
โอ้โหอย่างนี้ภาษาเกาหลีเหนือนี่พอจะพูดได้ไหม
ได้เจ้า
อินทผลัม
อินทผลัมเจ้า
เฮ้ยมันเหมือนคนเหนือเลยอ่ะ
คล้ายๆกันเพราะว่าเกาหลีเหนือกับที่เหนือเหมือนกันเจ้า
อ๋อโอเค
แล้วก็ นี่ว่าจะมีแผนไปเกาหลีใต้
เฮ้ย ไม่มีอะไรแล้วก็คือแค่นี้
เอาโอเค ไม่ไม่ดูว่าจะถามอะไรต่อกูก็เตรียมรอ
<laughs> ไม่เคยเล่นตับนี้ไม่เคยเล่นตับนี้
การเล่นเกาหลีเหรอ
ไม่เคยเล่นตับนี้
อ๋อย
เกาหลีใต้
ไปทางพวกบล็องไปทางอะไรพวกนั้นเปล่า
อ๋อพวกพวกบล็อกก็ได้อยู่ฝรั่งเศสเหรอ
พวกปลากพวกปลากบล็องบัวทรอง รถติดชิบหายเลยอย่าไปนะ เส้นบรมะรถติดจัดเลย
หมายถึงบล็องฝรั่งเศส
บล็องบัวทองนี่แหละ ทีนี้นะจ๊ะเฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยไปอินเดียแล้ววะ
นี่อินเดียผมมาไงเนี่ย
ไม่ไม่มีไม่มีอินเดียจริงๆว่าจะจะได้เลยนายจ๊ะ
เฮ้ยอย่างภาษาอินเดียเดียวพอได้ไหม เฮ้ย พอจะแรปให้ฟังสักหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้
สักนิดนึง
อัสกราบามปะปิซิรา
อืม
อัสรเมกินซิปรา
อืม
อัสรมาปะซีเร
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยมันออกเมียนมานะไอ้เหี้ย
เอาเอาเหรอ อาจจะไปฟอนาฮี ฟอนาฮี
ฮะ
ฟอนาฮี
นี่เพลงอะไรเนี่ย
ฟอนาฮีเพลงเพลงเพลง ทำไมฟอร์ดเป็นคนน่ารักจังแต่เป็นภาษาอินเดีย
อ๋อโอเค โอเค
ใช่แล้ว
อืม นี่พูดถึงได้ได้ทุกภาษาเลยนะเนี่ย
ได้ได้ผมได้หมด
โอ้มีความรู้
มีความรู้แน่นอน
อย่างอย่างพงเพลงเนี่ยเคยฟังบ้างไหมเพลงลงเพลงล็อก
ธรรมดาทำฟังนี่ธรรมดานี่ผมอยู่ในห้องผมล็อกทั้งวัน
เฮ้ยนักไอ้นักอ่าวงล็อกที่ชอบนี่ชอบชอบอะไรอ่ะ
ชอบเป็นปลาดุก
ฮะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยตำไหนเนี่ย
คำไหน
ตำไหนเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตำไหนวะเนี่ย
คำไหนวะเนี่ย วงล็อกเหรอส่วนมากผมจะฟังไอ้นี่เลย
เออ
กดอยู่แป๊บนึงสมาธิอะ วงล็อกน่าจะเป็น Big Yat
เฮ้ยบิ๊กแอสหรือเปล่านั้น
อ๋อเป็นเป็นเป็นพวกรุ่นน้องของ Big Ass อีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเค
ใช่เขาดังเขาดังในนี่เลย เขาจะร้องเพลงแบบสนอเอ้ยสนอจัดกวยตรวยมงกุง
เฮ้ยทำไมมันเหมือนเขมรนะ
เอ้ยเออมันเป็นล็อกนะเดี๋ยวผมผมฟังล็อกคองคอยหรือเปล่าใช่ไหม
น่าจะล็อกผิดที่
<laughs> ล็อกผิดที่
<laughs>
เฮ้ยแล้วแม่งแม่งไม่มีตัวปูตัวปูกูไม่อยู่ด้วยจบแล้ว
อืม น่าจะผิดล็อก
ไม่จะผิดล็อกแค่แล้ว <laughs> ปลาดุกมาก่อนเลยไอ้อันนั้นอันนั้นอันนั้นล็อกของขลังแต่กูไปเล่นปลาดุก
<laughs>
กูก็นึกว่าจะถามว่าล็อกนี่ฟังเพลงล็อกในห้องไม่ล็อกตัวอยู่ในห้องอะไรก็ว่ากันไปแม่งวงไหนเจ๋เลยอ้าวแล้วกูไปทางไหน เฮ้ยไปเล่นปลาดุกของขลังอะนะกูสุดยอดจริง
อยู่ก็มาเฉยเยี่ยมาดุ
ปลาดุกก็มาเออปลาดุกก็ได้ปลาดุกก็ได้ถือว่าดีถือว่าดี
งงเลย
แหม นี่ถ้ากินแล้วล้มอยู่ที่นั่นนะโหผมบอกได้เลย กลับมานี่รักผมทุกคน
เอ้ยหมายถึงเหล้าเบียร์กับพี่น้อง
ไม่ใช่ผมรักขโมยชุดชั้นในเขาทุกคนเลยอะไรวะเนี่ย
อ๋อ พี่เหี้ยเลยรักผมทุกคนรักผมทุกคนคืออะไรวะมันส่งอะไรมาวะรักผมทุกคนเออ
ตามหาผม เฮ้ย ผู้หญิงเอารถเสียหรือเปล่าวะ
ถามดิว่าใช้น้ำมันไดโฟติเกียวหรือเปล่า ไอ้เหี้ยล็อกล็อกแล้วปลาดุกกูมาไงวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูจะหลุดกับเฮียไม้ว่ะ ส่งกันมั่ว <laughs> มั่วไปหมดส่งกันมั่วไปหมด ไอ้เหี้ย ไปอะเจอผู้หญิงไม่ได้ไปอีกแล้ว
มาเร็วตีติดแล้วกี่บาทวะนั่น
เออเหมือนส้มแป้นเลยว่ะ ผมต้องกลับไปหาบ้านก่อน ไอ้เหี้ย เฮ้ยขอบคุณกระชาแล้วก็ขอบคุณซับด้วยนะวันนี้ผมได้ซับมาแล้วเอ้ย ผมลืมใส่ซับในช่อง ไอ้ไม้
โอเค
เออบอส
เฝ้ารถให้หน่อยนะ
ว่าไง
ลองถามราคาดูนะว่ารีบัสมันขายเท่าไหร่
ฟาว จะไปไหนอะ
เดี๋ยวไปหาบ้านก่อน
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยเหงา
เออเดี๋ยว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 ค่อยมากลับมาตก
เดี๋ยวเก็บของก่อน